คุณเคยสงสัยไหมว่าจักรวาลกว้างใหญ่แค่ไหน สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราได้จริงไหม ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เราเชื่อว่าทุกคำถามล้วนมีคำตอบ และทุกการค้นหาคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงพัฒนา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตั้งอยู่ใจกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เดินทางจากกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร สู่ศูนย์กลางแห่งองค์ความรู้ ที่ผสมผสานระหว่างความหลากหลายทางชีวภาพ กับการเรียนการสอนที่ทันสมัย ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ และแวดล้อมด้วยแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้ ที่นี่เราไม่ได้แค่สอนวิทยาศาสตร์ แต่เราสร้างนักวิทยาศาสตร์ เราจุดประกายความอยากรู้ สร้างแรงบันดาลใจ และผลักดันขีดความสามารถเพื่อให้ทุกคนได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่การเป็นคณะวิทยาศาสตร์ชั้นนำ เราเริ่มจากความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์องค์ความรู้ และพัฒนาบุคลากรทางวิทยาศาสตร์ นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เราเติบโตอย่างต่อเนื่องในการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์ และเป็นศูนย์รวมของนักวิชาการ นักวิจัย และนิสิตที่ร่วมกันขยายขอบเขตองค์ความรู้ และส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคม นำความรู้ไปแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่น จนถึงระดับสากล และขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์สู่อนาคต คณะวิทยาศาสตร์มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันในการสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยทุกสาขาวิชา อาคารหลักทั้งสามแห่งของเรามีห้องปฏิบัติการเฉพาะทางมากมายที่ได้รับมาตรฐานรองรับครอบคลุมสาขาวิชาชีววิทยา เคมี ฟิสิกส์ ไปจนถึงคณิตศาสตร์ และมีพื้นที่ทำงานร่วมกันส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสร้างสรรค์นวัตกรรมเปลี่ยนโลก คณะวิทยาศาสตร์ เปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี โท และเอก รวมทั้งหลักสูตรสองปริญญา ในสาขาวิชาต่างๆ รวมกว่า ยี่สิบ หลักสูตร นอกจากการเรียนในห้องเรียน เราให้ความสำคัญกับการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผ่านการวิจัย การฝึกงาน และโครงการกิจกรรม เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ ทักษะ พร้อมรับมือกับความท้าทายในโลกที่เปลี่ยนแปลง ภาควิชาชีววิทยา มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย และคณาจารย์ที่มีประสบการณ์ ตั้งแต่ระดับเซลล์ ไปจนถึงระบบนิเวศ เรามีหลักสูตรบรรพชีวินวิทยา หลักสูตรนานาชาติ แห่งแรกในประเทศไทย และเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์เห็ดที่มีฤทธิ์ทางยา แห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ และเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดที่มีฤทธิ์ทางยา ภาควิชาเคมี ห้องปฏิบัติการ เครื่องมือวิเคราะห์ทางเคมีขั้นสูง พร้อมสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัย เพื่อถอดรหัสโครงสร้างของสสาร การเปลี่ยนแปลงระดับอะตอม และพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ ภาควิชาคณิตศาสตร์ มุ่งมั่นแสวงหาความจริงทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างมีระบบ มีเหตุผล ผ่านการค้นคว้าและวิจัย ส่งเสริมความก้าวหน้าทางด้านคณิตศาสตร์และสถิติ โดยมีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญ เน้นการประยุกต์ความรู้ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ภาควิชาฟิสิกส์ มีหลักสูตรที่ครอบคลุมทั้งฟิสิกส์ทฤษฎี และฟิสิกส์ประยุกต์ ห้องปฏิบัติการของเรามีเครื่องมือขั้นสูงสำหรับศึกษาพฤติกรรมของสสารและพลังงาน เปิดโอกาสให้การใช้เครื่องวิจัยที่ล้ำสมัย ฝึกประสบการณ์จริงของภาคอุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์ มีหน่วยปฏิบัติการวิจัยเฉพาะทางกว่า ยี่สิบ หน่วย ที่พัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านต่างๆ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาสังคม และพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน คณะวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในห้องทดลอง แต่เรายังส่งต่อความรู้สู่สังคม จากงานวิจัย การบริการวิชาการ จนถึงความร่วมมือระดับนานาชาติ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน
อนาคตของวิทยาศาสตร์จะเป็นอย่างไร เราขอเชิญคุณมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการสร้างโลกของพรุ่งนี้ที่แตกต่าง
มาร่วมสำรวจความลี้ลับของจักรวาล ร่วมพัฒนาเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก และเป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบที่ไม่สิ้นสุดกับเราที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม